โอเคค่ะ พวกเราก็เป็นตัวแทนจากอ่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
สองค่ะ
ก็มาเป็น 2 part ที่มาวันนี้นะคะ จากทั้งหมด 4 part นั่นเองจาก Dairy Farmer แล้วก็จาก Baker นะคะ ก็เมื่อกี้เหมือนเพิ่งมีคนเข้ารอบ
ใช่นั่งอยู่
น่าจะดูกันหลายรอบแล้วใช่ไหมคะอ่าจ้าโอเคยังยังสนุกเหมือนเดิม
งั้น
โอเค
งั้นไม่สงสัยแล้วเนาะ
งั้นเดี๋ยวถ่ายรูปเลยอะ รีบไปรีบไปโอเค แต่ว่าน่าจะยังมีคนแบบยังไม่ได้ถามคำถามอยู่แหละ เพราะว่าแบบเออแต่ละโรงเราก็เปิดโอกาสให้แค่สามท่าน วันนี้ก็สามท่านเหมือนเดิม มีใครอยากจะถามคำถามอะไรไหมคะอ๋อได้เลยค่ะ
อยากจะถามว่าทั้งสอง part เลยนะคะ เอ่อซีนไหนเป็นซีนที่ถ่ายสุดท้ายอะคะแล้วก็พอถ่ายเสร็จแล้วรู้สึกยังไง
อ่าเริ่มที่ part เราก่อนเลยละกันนะคะ part เรา
ซีนซีนวันสุดท้ายน่าจะเป็นซีนวัวหรือหรือเปล่าใช่ปะไม่ตอนแรกคิดว่าเป็นซีนริมน้ำแต่ไม่ใช่มีอีกวันหนึ่ง
ไม่ใช่ น่าจะเป็นซีนตอนที่โบกมือให้กับรถใช่ที่มีวีมาค่ะอันนั้นก็ที่แบบว่าส่งนมขนนมขึ้นไปแล้วก็เออเห็นพ่อ
อ่าที่วีวี
พ่อหันมายิ้มให้
อืม
เราหันมายิ้มให้กันและโบกมือ
บายบาย
bye bye แล้วก็ cut เลิกกล้องใช่ค่ะ
ใช่
ก็เป็นซีนนั้นนั่นเองอ่ะ
ของซีนพวกหนูก็เป็นตอนที่คุยโทรศัพท์กันค่ะก็เหมือนตอนนั้นรอพี่มิงมั้งแบบถ่ายเสร็จแล้วก็หนูก็ถ่ายต่อเป็นฉากแกล้งแล้วก็เย่เลิกกองถ่ายรูป
เป็นตอนกลางคืนใช่
ใช่ดึกเลย
ค่ะเพราะว่าจำได้เพราะว่าจำได้เอ๊ะตอนที่ถ่ายอันนั้นใส่ชุดนั้นกลับบ้าน <laughs> ก็แบบอ๋อซีนนั้นอ้าวเขาเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีอีกไหมคะ
เมื่อเมื่อกี้
คิดโอ้ยมีคิดเลยตอนนี้ต้องคิดเลย คิดว่าน่าจะเป็นชีสที่เป็นแบบว่าอาจจะไม่ได้เชิงของหวานแต่มีของคาวด้วย
โอ้โอ้โอ้
เพราะเหมือนพวกเราจะชอบกินแบบชีสที่เป็นแบบอยู่ในอะไรเผ็ดๆอ่ะ
ใช่ค่ะแบบอัพต๊อกบกกีบ้างหรือว่าเอาไปใส่ในแบบพาสต้าสปาเกตตี
อ๋อหิวอะดิ
หรือพิซซ่าเพราะว่าถ้าเราไปเปิดร้านข้างๆเขาแล้วเขาเป็นขนมหวาน
แม่สู้ไม่ไหว
เราน่าจะคอมเมนต์กันอะไรเงี้ยพอเป็นของคาวและของหวานเราจะอยู่ร่วมกันได้
อ่า
โอเคค่ะ
ถ้าแต่ละตอนนะคะยืดเวลาเป็นประมาณสองชั่วโมง อยากให้ภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่อง อยากให้มีซีนไหนมากเพิ่มขึ้น หรืออยากให้จบแบบไหน
สองชั่วโมงเลยอ่าวันสุดท้ายก็เจอคำถามยากเลย
อะของเราก่อนไหม คือที่ของเราด้วยความ part อันเนี้ยมันเป็นแนวแบบครอบครัวค่อนข้างเยอะอะไรอย่างงี้คิดว่าถ้าสมมติว่ามันยาวกว่านี้อาจจะโฟกัสที่ความสัมพันธ์สองตัวละครมากขึ้น
อืม อืม
เอ่ออาจจะเป็นแบบเรื่องราวที่เป็นชีวิตของเรามากขึ้นแล้วที่ไม่เกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมอืม ใช่ก็ประมาณนั้นค่ะก็อาจจะแบบมีตัดซีนวัวน้อยลงอะไรอย่างงี้เออ
ตอนจบยังให้เหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบตอนจบ
ตอนจบอุ้ยอันนี้จบยังไงอะตอนนี้ก็จบ
จบแบบกินนม
จบแบบกินนมกินนมในน้ำเดี๋ยวเราก็จะขึ้นมากินนมบนบกเป็นแบบว่าเป็นกินริมตลิ่งแทน <laughs> ก็หนูว่ามันก็เป็นอารมณ์แบบว่าก็คงจบแบบ
ด้วยความหนังเป็น feel อบอุ่นปะ
อืม
ก็คงคือแต่ใจอยากให้จบแบบปลายเปิด
เออ
คือแบบให้ทุกคนคิดเอาเองคือเป็นคนชอบอะไรแบบนั้น
ใช่ให้วิเคราะห์และคิดเอาเองสุดแต่ใจจะไขว่คว้าอย่างนี้เออใช่ค่ะ
อ่า
แต่งอยากแต่งไหม
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ของเราเหรอคิดว่าถ้ามันยืดเวลาได้ก็อยากจะให้แบบว่ามันให้มันเล่าเรื่องมากกว่านี้อย่างเช่นแบบเมจิแบบว่าย้ายอยู่ดีก็ย้ายมาโรงเรียนอะไรอะไรแบบมันดูเร็วไปหน่อยแล้วก็เหมือนแบบพี่แพทดูจะตกหลุมรักเร็วไปหน่อยอาจจะแบบถ้ามีเวลาอาจจะค่อยๆแบบเอ้ยรู้สึกยังไงบ้างแบบค่อยๆไต่ความความรู้สึกอะไรอย่างงี้ป่ะ
รู้สึกว่าแบบปมปมบางจุดของพี่แพทอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเล่ามาแค่แบบแค่ซีนเดียวมันแบบเดียวมากจนแบบว่าเอ้ยถ้าบางทีเราหลุดโฟกัสไปมันก็จะแบบว่าอ้าวพี่อยู่ดีๆพี่แพทมาชอบได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
จบอะจบแบบนี้ก็ดีนะหรือว่าจบแบบคบกับพี่ดาวดี
จบยังไงดีคะน้องชิส
เอ่อกินชีสพายไปเลยค่ะ
อ๋อนี่ไงจบแบบเมจิเมจิมาฮุบกิจการพี่แพท
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีไหมคะ
ค่ะ
ดีค่ะอะ
โอ
โอ้
้
ช็อต
เปลี่ยนชุดไหมคะ เปลี่ยนชุดไหมเปลี่ยนชุดไหมก่อน
จริงๆคุยกันแล้วเมื่อคุยกันบนรถตู้มีการวางแผนชุดไว้แล้วค่ะ
บอกได้ไหมคะ
ก็รอบแรกเป็นชฎา รอบ.